สามีทั้สาการนางตุกะโรทยามิวันเสยสามัทสมสภรสามรสามไปสพโัสเยงาไม เมื่สมัสนาลตกายังวิวันใจเสสัมภทุกสัสสัมภโลสัมภัยสัมภเสน่ใจในวิวัใจเ